สวัสดีจ้า สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆทุกคนจ้า สวัสดีทั้ง เอฟ ซี ใหม่แล้วก็ เอฟ ซี เก่าเนาะจ้า ขอบคุณทุกการรับชม ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุก love ทุกไลค์ทุกๆกำลังแรงใจเนาะมื้อนี้จอยกะมีแนวทางลาวพัฒนาชุดสองตัวบนล่างงวดประจำของวันที่สามสิบเดือนเก้า สองห้าหกสี่มาให้พี่ๆเพื่อนๆได้รับชมเนาะจ้าแต่ก่อนสิไปรับชมวันที่สามสิบก็มาเบิ่งผลสรุปวันที่ยี่สิบเจ็ดเดือนเก้าที่ผ่านมากันก่อนนะจ๊ะเนาะว่าน้องจอยให้ตัวใดไปแน่จ้ะสำหรับแนวทางลาวพัฒนาชุดสองตัวบนล่าง วันที่ยี่สิบเจ็ดน้องจอยให้เด่นศูนย์เนาะวิ่งรูดอยู่ที่หนึ่งสี่จ้ะ ผลสรุปเลขหกตัวออกเจ็ดสี่แปดเก้าสามหกเจ็ดสี่แปดเก้าสามหก สองตัว สองตัวล่างชุดหกตัวเนาะจ้ะเนาะเจ็ดสี่สองตัวล่างชุดสี่ตัวแปดเก้า สามตัวบนก็เก้าสามหกเนาะจ้ะเนาะ สองตัวล่างชุดสี่ตัว เจ็ดสี่เจ็ดสี่นี้น้องจอยหลุดไปเนาะจ้ะเนาะพี่น้องจ๋า น้องจอยมาเข้าวิ่งรูดสี่เนาะจ้ะเนาะพี่น้องจ๋าสำหรับสายหลุดสายวิ่งนี่ถือว่าเข้าเนาะจ้ะเนาะเจ็ดสี่สี่เจ็ดสองตัวล่างชุดหกตัวจ้ะสองตัวล่างชุดสี่ตัวแปดเก้า แปดเก้าอันนี้น้องจอยกะลุดไปเนาะจ้ะเนาะพี่น้องจ๋า บนส่วนสามตัวบนน้องจอยกะลุดไปเนาะจ้ะเนาะพี่น้องจ๋าน้องจอยกะกราบขอโทษขออภัยพี่ๆเพื่อนๆหลายๆเนาะจ้ะเนาะ สำหรับ สี่แปดเนาะจ้ะเนาะสี่แปดอันนี้คือเป็นบางเว็บบางพื้นที่เนาะจ้ะเนาะพี่น้องจ๋าสี่แปดนี่น้องจอยมีตรงๆเนาะจ้ะเนาะแต่ว่าเป็นเฉพาะบางพื้นที่บางเว็บเนาะจ้ะเนาะเพิ่นเล่น หาตัวเนาะถ้าเกิดว่าเล่นหาตัวบางเว็บบางพื้นที่น้องจอยก็ถือว่าสิเข้าตรงๆเนาะจ้ะเนาะสี่แปดจ้ะพี่น้องจ๋า นี่เนาะจ้ะเนาะ สำหรับสองตัวล่างสุดหกตัวค่ะสี่เจ็ดเจ็ดสี่น้องจอยกับบ่มีเนาะจ้ะเนาะน้องจอยก็เจาะสี่สองสี่สามสี่หกสี่แปดพี่น้องจ้าน้องจอยกับบ่มีสี่เจ็ดเจ็ดสี่เนาะจ้ะเนาะอันนี้น้องจอยก็ต้องกราบขอโทษขออภัยพี่ๆเพื่อนๆหลายๆจ้ะน้องจอยเข่าแค่วิ่งรูดสี่อย่างเดียวนะจ๊ะเนาะลาวพัฒนาสุดสองตัวบนล่างงวดประจำของวันที่สามสิบเดือนเก้าสองห้าหกสี่แต่ก่อนสิไปรับส้มกับมาฝากคำเตือนกันก่อนเนาะจ้ะคำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชคไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดเด็กอายุต่ำกว่าสิบแปดปีควรมีผู้ปกครองให้คำแนะนำแนวทางมีเขามีรุดเนาะจ้ะเนาะพี่น้องจ้าปรับปนกันไปเนาะจ้ะชมเพื่อความบันเทิงชมเป็นแค่แนวทางเท่านั้นตัวเลขได้มาจากการคิดเองคำนวณเองจ้ะพี่น้องจ้าสิมีเขาบางรุดบางเนาะจ้ะเนาะปรับปนกันไปจ้ะสำหรับวันที่สามสิบแนวทางลาวพัฒนาชุดสองตัวบนล่างน้องจอยจะให้เด่นอยู่ที่ เจ็ดจ้ะ เด่นเจ็ดวิ่งรูดอยู่ที่ ห้า แล้วก็หกจ้ะตัวเจาะก็จะมี เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสาม เจ็ดแปด เจ็ดห้า ห้าสอง ห้าสี่ ห้าหก ห้าเก้า หกศูนย์ หกสอง หกสี่ หกเก้า ชุดกันก็จะมี หนึ่งเก้า เจ็ดสอง หกแปด ห้าแปดจ้ะ เดี๋ยวมาเบิ่งตัวเน้นเนาะจ้ะเนาะ ตัวเน้นที่น้องจอยชอบก็จะมี ห้าหก เจ็ดห้า หกสอง หนึ่งเก้าจ้า อย่าลืมไปกับทุกครั้งจ้าพี่น้องจ้า อย่าลืมไปกับทุกครั้งเนาะจ้ะเนาะ มักตัวใดชอบตัวใดก็แคปหน้าจอไว้บันทึกไว้ใส่ไปเป็นแนวทางได้จ้า ถ้าเกิดว่ามักตามที่น้องจอยเน้นก็สามารถใส่ไปเป็นแนวทางได้เนาะ ถ้าเกิดว่าบ่มักตามที่น้องจอยเน้นก็สามารถเบิ่งคู่อื่นจ้า แนวทางมีเข้ามีหลุดเด้อจ้าพี่น้องจ้า ปรับปรุงกันไปเนาะจ้าเนาะ ชมเพื่อความบันเทิงชมเป็นแค่แนวทางเท่านั้นขอให้พี่ๆเพื่อนๆทุกคนสุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยกันทุกคนจ้า มีโชคมีชัยกันทุกคนนะจ๊ะเนาะ เข้ามาเลยก็ฝากเป็นกำลังใจให้กับน้องจอยจ้า ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อจะได้เป็นกำลังใจให้กับน้องจอยทำแนวทางใหม่ๆขึ้นมา สำหรับคลิปนี้จอยก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีจ้า